สวัสดีครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะฮะ C-186 นะครับเฮลิคอปเตอร์เป็น4 Channel 6 gyro นะครับ อันนี้จะเป็นฮอสเกลนะฮะเป็น BO-105 นะครับ นะฮะก็คือ ก่อนหน้านี้นะครับรีวิวไปแล้ว1ตัวก็คือมันจะเป็น สเกลเนี่ยมันมี2เวอร์ชันนะครับ คือเวอร์ชันที่เป็น ใบพัด4ใบนะครับ ตามหน้ากล่องนะฮะแล้วก็เป็นใบพัด2ใบ คือก่อนหน้าเนี่ยรีวิวไปแล้วตัว4ใบ นะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายถึงข้อแตกต่างนะครับว่า ตัวไหน บินอย่างไรนะครับ โอเค นะฮะก่อนหน้านี้รีวิวเป็น4ใบไปแล้วนะฮะตัว4ใบ ตัวนั้นจะเน้น บินนิ่งนะครับ บินในบ้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คือถ้า2ใบบินนอกบ้านนะครับ มีลมอย่างเงี้ยบินได้ ถ้าตัว4ใบบินไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว4ใบมันใบพื้นที่ใบพัดมันเยอะนะครับ มันกินลม คือมันจะ บินค่อนข้างที่จะยากนะฮะ หรือถ้าบินนอกบ้านก็คือต้องลมนิ่งๆเลยนะครับ นี่นะฮะ แกะกล่องออกมาให้ชม นะครับนี่ คืออุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เหมือนกันหมด นะเหมือนกันกับตัวแรกนะครับ มีสายชาร์จ มีไขควง มีหกเหลี่ยม ใบพัดสำรอง แบตเตอรี่1ก้อนเท่ากันนะครับ3ตัวนี้เป็น 7.4 โวลต์นะฮะ 350 มิลลิแอมป์นะครับ เท่ากันกับตัวเดิม สเกลเหมือนกันนะฮะ ต่างที่ใบพัดเห็นไหม ตัวนี้เป็น2ใบ คือตัวนี้มันจะสู้ลมดีกว่านะครับ โอเค นะครับ ใส่ฐานสีก่อน รีโมทก็ไม่เหมือนกันนะ คือถ้าเป็นตัว4ใบรีโมทจะเป็นตามหน้ากล่องนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนกัน มันจะดูธรรมดากว่านะครับ แต่ถูกกว่า นะราคาถูกกว่า ใส่ ถ่านนะครับ แบตเตอรี่ปุ๊บ กด แล้วก็เดี๋ยว ผมจะใช้ กล่องเป็น ฐานรองเหมือนเดิม นะครับ ขั้นตอนเริ่มเล่นนะครับ ก็คือกด สวิตช์ปุ๊บ ไฟจะติดค้างแบบนี้นะฮะ เอาฮอวาง จากนั้นเปิดรีโมทนะครับ ดัน stick ขึ้นลง1ครั้ง ฝั่งนี้ปรับ speed ความไวของการ control ฝั่งนี้เป็น Take Off นะฮะ กดปุ๊บ นะฮะ ตัวใบเดียวมันจะแรงกว่านะครับ คือมันบินข้างนอกได้สู้ลมได้ ตัวสี่ใบผมถึงกล้าพูดว่าถ้ามีลมนะครับบินไม่ได้ ตัวสี่ใบมันจะบิน สวยงามตามหน้าบ้านหลังบ้านอะไรประมาณนี้บินสวยงามหรือบินในโรงยิมนะครับบินโชว์อะไรเงี้ยได้อยู่ แต่ตัวนี้มันจะ โหดๆหน่อยนะครับเนี่ยนะฮะ ตัวนี้มันจะคล่องกว่า นะ แจ๋ว ล็อกความสูงได้นะฮะ นะครับ เป็นสเกลที่แบบว่าแจ๋วอะสวยงามนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเอาลงจอดนะฮะ ครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับตัว BO-105 ตัวนี้นะครับรุ่น 2 ใบ ติดต่อสอบถามได้ที่ LINE ID และเบอร์โทรที่ลงไว้ครับผม